หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรง และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กที่อายุต่ำกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่าน เจนีเป็นคนหนึ่งที่หาเช้ากินค่ำโดยทำงานรับจ้างทั่วไป แต่ทว่าวันนี้เจนีรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่ จึงหยุดอยู่บ้านไม่ได้ไปทำงานเหมือนกับทุกวัน และแล้ววันนี้แกก็ตื่นเอาซะสายโด่งเลยทีเดียว เจนีลุกจากที่นอนเพื่อกำลังจะลงไปอาบน้ำข้างล่าง เหลือบตาดูเวลาก็ปาเข้าไป10 โมงกว่าแล้ว แกจึงเดินงัวเงียงัวเงียเพื่อจะไปเข้าห้องน้ำ และในขณะนั้นเอง เจนีได้เห็นพี่สาวของตนเองกำลังยืนเอียงคอมองอะไรบางอย่างอยู่ในบ้าน ซึ่งในตัวบ้านเองก็ไม่ได้เปิดหน้าต่าง ไม่ได้เปิดไฟ จึงทำให้มองเห็นไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ เจนีเดินผ่านพี่สาวของตนเองไปอาบน้ำและก็ทำธุระส่วนตัวจนเสร็จ ไม่นาน เจนีก็ออกมาจากห้องน้ำและก็เดินขึ้นไปแต่งตัว สายตาของเจนีก็ยังเห็นพี่สาวของตนเองยืนมองอยู่ที่เดิม โดยที่ไม่ได้ขยับไปไหนเลย เจนีจึงตะโกนถามออกไปว่า เฮ้ย เอ็งยืนมองอะไรของเอ็งวะ ข้าเนี่ยเห็นตั้งนานแล้ว ไม่มีเสียงตอบกลับมาจากพี่สาวแต่อย่างใด สายตายังคงจดจ้องมองอยู่ที่เดิม เจนีจึงบ่นพึมพำอยู่ในใจ มันมองอะไรนักหนาวะ เฮ้ย ไปดีกว่าเว้ย จากนั้นเจนีก็เดินขึ้นบันไดชั้นสองกลับไปที่ห้องของตนเอง และไม่นานเจนีก็ยกตะกร้าผ้าเพื่อกำลังจะไปซัก พอเดินลงมาข้างล่างก็ยังเห็นพี่สาวของตนเองยืนมองอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน เจนีเดินผ่านโดยที่ไม่สนใจอะไรมากนัก เอาเสื้อผ้าของตนเองไปซัก และก็ไม่นาน เจนีก็ซักผ้าจนเสร็จ และก็ไปตากจนเสร็จเรียบร้อย พอกลับเข้ามาในบ้านก็ยังคงเห็นพี่สาวกำลังจดจ้องมองอยู่ที่เดิม ไม่ได้ขยับไปไหน คราวนี้เจนีรู้สึกแปลกใจว่าทำไมพี่สาวของตนเองมันมองอะไรนักหนา จึงเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อจะดูให้เห็นกับตาตัวเองว่ามันคืออะไร พอเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็เห็นพี่สาวกำลังจดจ้องอะไรอยู่ เจนี จึงมองตามสายตาของพี่สาวไปเรื่อยๆ แต่มันก็ไม่มีอะไร มีแค่เพียงพื้นบ้านของตนเอง และในขณะนั้น เจนี ได้สังเกตเห็นว่า มีต้นไม้เล็กๆล้มอยู่ และขาของพี่สาว ก็ลอยไม่ถึงพื้น เจนี่ตกใจ แหงนหน้ามองขึ้น เท่านั้นแหละ แกถึงกับกรีดร้องสุดเสียง เพราะสิ่งที่แกเห็นอยู่ตรงหน้า นั่นก็คือ พี่สาวของตนเอง ไม่ได้เอียงคอมองอะไรอยู่ อย่างที่เจนีเห็นตั้งแต่ตอนแรก แต่นั่น พี่สาวของเจนี กลับผูกคอตายกับคานในบ้าน ใบหน้าของพี่สาวซีดผาด คอเอียงผิดรูป พอเจนีแกได้สติ ก็ลุกขึ้นจับขาพี่สาวของตัวเองดันขึ้น แต่ ด้วยน้ำหนักของพี่สาว จึงทำให้แกยกขึ้นไม่ไหว เจนีเลยตัดสินใจแหกปากร้องออกไปข้างนอกเพื่อให้คนมาช่วย และไม่นาน ก็มีคนแถวนั้น มาช่วยกันตัดเชือกและนำร่างของพี่สาว ลงมาจากตรงนั้น แต่นั่น มันก็สายเกินไป พี่สาวของเจนี บัดนี้ แกได้เสียชีวิตไปหลายชั่วโมงแล้ว ไม่นาน เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล ก็มารับและไปตรวจสาเหตุจากการตาย และภายหลัง ได้เจอกับจดหมายฉบับหนึ่ง ที่คนตายได้เขียนเอาไว้ จึงทำให้รู้ว่า พี่สาวของเจนี มีความเครียด กดดัน และอะไรอีกหลายๆอย่าง จึงทำให้แกตัดสินใจ ผูกคอตาย และนั่น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมอยากฝากเอาไว้เพื่อนๆช่วยกันสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้าง หากเห็นว่า คนใกล้ตัวของเรา เริ่มมีอะไรที่เปลี่ยนไป อย่างเช่น เก็บตัวเงียบ เครียด พูดจาอะไร ที่ดูแปลกๆเพื่อนๆอย่าได้เพิกเฉยนะครับ เพราะนั่น อาจจะนำมาสู่ อย่างในเรื่องนี้ก็เป็นได้ เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงจากน้าสาวของผมเอง โดยที่ในช่วงเวลานั้น ไม่ได้มีใครดูแล หรือในยามที่จิตใจของเขา มันแย่ถึงขีดสุด และเก็บความทุกข์เอาไว้คนเดียวอยู่หลายครั้งหลายครา ถ้าหากวันนั้น มีใครสักคน ที่อยู่ข้างๆเขา ยื่นมือมาหาเขา ผมคิดว่า เรื่องคงไม่จบแบบนี้ ผมขอไว้อาลัยกับดวงวิญญาณของน้า จงไปสู่สุคติ และไปอยู่ภพภูมิที่ดี หลับให้สบายนะครับ และวันนี้ผมจะมาเฉลยจากที่เคยทิ้งท้ายเอาไว้ในเรื่องเณรแก้ว หลังจากที่เณรแก้วได้บวชเรียนอยู่ที่วัดกับหลวงตา และได้ไปเจอสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต นั่นก็คือเปรต และลุงที่กลายร่างเป็นผีเปรตตนนั้นก็คือ ตามี เพราะว่าแกเคยบวชเรียนอยู่ที่วัดแห่งนี้ และได้แอบยักยอกเงินของชาวบ้าน ที่มาบริจาคเพื่อทำบุญสร้างวัด แต่กลับเอาไปเป็นของตนเอง หลังจากที่สึกออกมาแล้ว ก็ได้แอบเอาเงินไปใช้ ไปเล่นการพนัน จนวันหนึ่งมีคนมาพบศพของแกที่นอนจมกองเลือดอยู่ที่ท้ายวัด คาดว่าน่าจะถูกลวงมาฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ และหลังจากนั้นไม่นาน คนก็เริ่มได้ยินเสียงหวีดร้อง และก็มีอีกหลายคนได้พบเจอกับผีเปรตอยู่ที่วัดแห่งนี้อยู่บ่อยๆครั้ง และก็ยังไม่มีใครทราบว่าผีเปรตตนนั้นคือใคร มีเพียงหลวงตาเท่านั้นที่รู้ดี หลวงตาจึงตัดสินใจบวชเป็นพระ เพื่อที่จะอุทิศกุศลให้กับผีเปรตตนนั้น นั่นก็คือ ตามี พี่ชายแท้ๆของตัวเอง โดยไม่คิดที่จะสึกออกมาอีกเลย และสุดท้ายนี้ หากใครชอบคลิปนี้ ชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ โปรดกดถูกใจ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ